สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี เชฟบ้านป่าครับ เอาหลังจากห่างหายกันไปโดนครับคลิปยาวครับ วันนี้เชฟจอนจะพามาไต่ หอยปังริมมูลครับ เอา ไปหมายลับครับ หอยปังแม่น้ำมูลครับ บรรยากาศ ยามแลงครับ กำลังมืด ไปครับ สิได้ หลายบ่ครับหอยปังไปลุ้นๆมั้งครับ มันขึ้นมาครับเจอแล้วเจอแล้ว ตัวนี้น่าจะเป็น หอย หอยเชอรี่ ใช่แล้ว นี่ครับ อืม เอาหอยเชอรี่เขาก็จะไปเสียบเบ็ดนะครับ หอยปังมันขึ้นมา นี่ครับนี่ครับหอยปังหอยปัง นี่ ตัวนี้เลยเป็นหอยเชอรี่ครับ นี่ครับ หอยปัง ตัวนี้ครับ หอยเชอรี่ ก็ต่างกันนะครับ หอยปังกับหอยเชอรี่มึง ทรงครับ เชอรี่นี่ปากจะดำครับ หอยปังนี่ ปากมันจะขาวนะครับ จัดไปครับ เชอรี่อีกแล้วครับเชอรี่ เก็บครับเก็บ มันก็ มันก็เชอรี่ครับ หุ่นหอยปัง โอ้ไม้ไม้ลับครับไม้ลับ นี่หอยปังครับ เชอรี่ครับ มันจะไปผสมพันธุ์กันแล้วมันนี่ นี่ เก็บเก็บไปเรื่อยครับ นี่ครับหอยปังครับ อยู่ใกล้กันครับหอยเชอรี่นะครับ เหมือนเดิม นี่ ครับเจอแล้วเจอแล้วหอยปัง เจอแล้ว เก็บครับ หอยปัง หอยเชอรี่ครับ หอยเชอรี่นวลนี่ แบบใหญ่ครับ นี่ หอยปังหรือเปล่าตัวนี้ อาจจะเป็นหอยปังนะครับ นี่หอยปังอีกแล้ว นี่หอยยังครับ อืม ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นหอยโข่งครับตัวนี้ อืมไม่ได้เจอโดนแล้วครับนี่ เก็บคือเก่าครับ ยาวๆเลยครับคลิปนี้ ไต่บักหอย เชอรี่ก็เก็บ หอยเชอรี่ก็หลายครับ หอยเชอรี่ครับ นี่ หอยเชอรี่ เอาหอยปังลงไปแล้วครับ โอ้ย มีการเล่นนี้เฉยหอยปัง นี่ จะไปไหน นี่หอยปังอีกแล้ว นี่น่าจะเป็นหอยปังนะครับ นี่หอยปังอีกแล้วเอา สองหน่วยแล้วครับนี่ มาเป็นคู่ครับ ตำแจ่วซีฟู้ดครับ ต้มหอยปัง นี่เชอรี่คักๆ หอยปัง บรรยากาศเป็นเนื้อเขามา ไต่ปูไต่ปลาครับทั้งใน หมายรับ หอยปังอีกแล้วครับ นี่ครับ ขับมาฟังนี่ก็หอยปังอีกแล้วครับ จัดไปครับจัดไป สองหน่วยเลย นี่ หอยปัง สุดสวย ตัวนี้หอยเชอรี่ครับ เก็บ หันมานี่ก็เจอหอยปังอีก คือเก่าครับ มานี่ก็ หอยปังอีกคือเก่าครับมันก็หอยปังครับ มีการมุดลงไปอีก นี่ครับมันลงไปครับ ชึบ บลอดคือเก่าครับ นี่หอยเชอรี่สองหน่วยครับ จัดไปครับจัดไป แต่ยังถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับ บ้านเชฟจอน แม่น้ำมูล มี ทุกอย่างครับ ปูปลาหน้าน้ำกระไรครับ หอยปังหอยเชอรี่ ก็มีพอได้กินอยู่ครับ หอยปังครับ หอยเชอรี่อีกแล้วครับ อืมหันมาบีแห่งจังเลยบ้านนี้พี่น้องเลย จักหอยเชอรี่จักหอยปังครับ นี่ นี่หอยเชอรี่ครับ หอยปัง นี่เอาลงไปก็มีครับนี่ เก็บครับเก็บ ตัวมันลงไปก็ปล่อยปล่อยมันไว้ครับ โอ้เป็นจะมีปลาคอใหญ่แห้งครับ สมวกก็ไม่ได้เอามา บรรยากาศ เอาไปสรุปผลงานกันอยู่บ้านมันนะครับ มันสีดึกนะครับ ก็หาจับเอาพอได้ต้มนะครับ ไปครับเจอกันอยู่บ้านครับ ขึ้นมาสุดๆน้ำมันตื่นครับ เป็นได้มีปลาคอใหญ่แห่งพี่น้องเลย แต่สมวกก็แล้วมาครับ มีโตขี้เมียงนี่ละ ถ้ามันพอ น้ำคุ้นๆอยู่ครับ ปลามันขึ้นมาเล่นนะครับ บวกปลานอนเนาะ ดูตะภาพน้ำ อ๋อตรงนี้น้ำมันก็ผุดออกมาจากไหนครับ ตรงนี้น้ำก็คุ้นๆนะ ปลาว่าอยู่ใน นี่ครับ สิบจอนปลาได้ อ๋ออีหยังมาเล่นน้ำมา บ่มีหยังเลย เชฟจอนก็มาฮอดบ้านแล้วครับ นี่ครับผลงานเนาะ หอยปังกับหอยเชอรี่ครับ เอาซ้ำนี่นะครับ ก็จะเลือก หอยปังออกนะครับ หอยเชอรี่คือไว้ตั้งหากครับไม่พี่เชฟเบสครับหอยเชอรี่ เอาเลือกหอยกันครับ เลือกออกแล้วครับ นี่ตัวนี้เป็นหอยปังนะครับตัวนี้ หอยปังกับหอยโข่งครับ อืม อ้วนเลยพี่น้อง นี่ครับเราต้อง ก่อนที่ต้มเราก็จะจับมันอาบน้ำนะครับถูมันออกดีๆนะครับค่อยต้มนะครับ ตัวนี้หอยปังครับ ตำแจ่วซีฟู้ดครับเออ อาญะเลย หอยปัง ตัวนี้ก็จะเป็น หอยเชอรี่ครับ ตัวนี้ก็ก้อยแซ่บเหมือนกันครับหอยเชอรี่ แต่ว่าเขาจะไว้จะเสียบเบ็ดนะครับ อืมคักคักพี่น้องเลย คักอยู่ดี ตัวนี้น่าจะเป็น หอยโข่งครับนี่ นี่ลายๆนั่นนี่ครับ หอยโข่ง นี่ก็แม่นครับ นี่ อืมคักอีหลีพี่น้องเอาคลิปนี้ก็คงจะจบไปเพียงเท่านี้แล้วครับ หลังจากห่างหายกันไปโดนนะครับคลิปยาวๆ ใครที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานเชฟบ้านป่านะครับ เอา เราจะไปเป็นเมนู ต้มแจ่วซีฟู้ดครับเอารอติดตามครับ รอชมครับ